ค่ะพี่สมศักดิ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรามาเยี่ยมชมฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ พิกัดเราอยู่ที่ค่ะ
อินบุรี
อินบุรีสิงห์บุรีนะคะวันนี้ที่อยากจะถามพี่สมศักดิ์ก็คือในเรื่องของการใช้
จังหวัดสิงห์บุรี
จุลินทรีย์ไมโคร-เบลสในช่วงที่ไก่ใหญ่อะพี่สมศักดิ์ใช้ยังไงมีแบบใช้เป้สะพายหรือสเปรย์พ่นหมอกใช้ระบบไหนอยู่คะ
เป้สะพายก็ต้องใช้ร่วม
ใช้ร่วม
ใช่เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะ เวลาเราใช้น้ำหมอกอ่ะ
ค่ะ
มันจะมีช่องว่างอยู่ประมาณสามห้องพอดีตอนนั้นรีบติดตั้งก็เลยมันมีช่องว่างอยู่ก็คือตั้งแต่หน้า cooling pad
อ๋อ
จนไปถึงห้องที่สามไม่ได้ใช้ระบบสเปรย์หมอก
ค่ะ อ๋อคือไม่ได้วางสาย
ใช่เพราะงั้นลมมันก็จะดึงออกใช่ก็เลยใช้เป้สะพายหลัก
อ๋อตรงนั้นก็คือจะใช้เป้ อ๋อจาก cooling pad มาประมาณสามล็อก
ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยใช้เป้แต่หลังจากนั้นเป็นสเปรย์พ่นหมอก
สเปรย์พ่นหมอกแต่ว่าก่อนนั้นก็คือจะมีสะพายหลังก็จะมีเก็
ค่ะ ค่ะ
บตรงลายน้ำอะไรประมาณเนี้ยให้เด็กมันผสมสักถังนึง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ลายน้ำที่มันชื้นแฉะแล้วก็เก็บ